สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยวังยามวยละหมาด คู่ที่ 2 ของรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 เป็นการชกกันระหว่าง เพชรวานรนายกสร้อย เวียงยอง ลำพูนครับ 114 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับเจริญสุขบุญลานนามวยไทยครับ 116 ปอนด์แต่ว่าเมื่อเช้านี้ มาชั่งได้ 115 ครับ เพชรวานรต่อ 1 ปอนด์ เดิมทีต่อ 2 ปอนด์ครับแต่ว่าเจริญสุขมาขาด 115 ครับ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับเพชรวานรชนะบัลลังก์เงินอยุทธชัย ชนะสั่งฟ้านอนวัดยิมล่าสุดสะดุดแพ้ยอดกล้าพอวิเศษยิม ขณะที่เจริญสุขบุรณามวยไทยต้องบอกว่า ค่ายบุรณามวยไทยไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงครับฟอร์มหลังชนะจอมยุทธสบริสุทธิ์ ชนะเพชรเดินชนดาบรันสารคามล่าสุดก็น็อกยก 4 ยอดจอมยุทธรถสวยจ่าเจต นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ บนเวทียกที่ 2 ครับ เจริญสุขบุรณามวยไทยครับ มาดูครับว่าชื่อเสียงก็ดูการผ่านมวยเป็นรองแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรง ไม่ต้องพูดถึงครับดูดีกว่าครับแต่ว่าจะ ผ่านแข้งซ้ายของเพชรวานรไปได้หรือไม่ครับ นี่ครับถีบขวาเบรกไว้ก่อน เหยียบแข้งซ้ายจิ้มมาซ้ายเติมเข้าไป หมดยกที่ 2 ก็จะพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อกันบนที่ยกที่ 3 ครับปล่อยตัวยกที่ 3 ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ 3 ช่วงตัว มาดูครับว่าที่เหลือต่อจากนี้ไปครับเกมจะ เป็นอย่างไรครับแข้งซ้ายเจริญสุข ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าสไตล์การชกนี่คนละทรงคนละแบบครับแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่ที่เจริญสุขครับแต่ว่าซ้ายยาวๆศอกซ้ายแม่นๆก็อยู่ที่เพชรวานรครับ จับใน พยายามจะขึ้นคอตีได้ไหมครับเจริญสุข นี่ครับแข้งซ้ายยังติดบังครับต่อยมัน 1-2 โยกไป จับในแล้วเสียบเข่าขวามา ยัดเข่าซ้ายอีกทีพยายามจะเอา พละกำลังสู้กับความเก่าของเพชรวานรนะครับ นี่อุ้ยเตะซ้ายเกี่ยวมาจิ้มมาซ้ายคืนครับ มาดูว่าบทเบียดไปแล้วครับทางด้านเพชรวานรจะยุบจะย่นหรือไม่ครับ เจริญสุขนี่สไตล์แบบนี้ครับ 10 ยกก็ชกได้ครับนี่เสียบเข่าขวา จิ้มหมัดซ้ายเติมเข้าไปไม่สนใจครับต่อย นี่ครับต่อยหมัด 1-2นี่ครับ อุ้ยบวกศอก นี่ครับจิ้มหมัดซ้ายเสียบเข่าขวาโอ้โห แข็งแรงจริงๆครับทางด้านเจริญสุข นี่ครับขยับ โอ้ยบวกหมัดซ้ายเด้งเข่าขวาครับดูความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ยัดเข่าซ้ายมาพอได้จังหวะนี้ฟันศอกซ้ายเติมเข้าไป จังหวะจับนายเสียบเข่ายัดเข่าซ้ายครับโอ้โห จังหวะนี้ ลงหน่อยเออเนี่ย โอ้โห โอ้ยบวกศอกโอ้โหแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับทางด้าน เจริญสุขครับดูครับโอ้โหโอ้ยฟันศอกซ้ายเติมเข้าไป โอ้ หลับครับ โอ้โห นี่ครับเจริญสุขบุรณามวยไทยหรือว่าเจริญสุขสจ.โต้งปาจีนครับโอ้โห ทีเดียวหลับครับ แข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆครับ เป็นทางด้านเจริญสุขบุรณามวยไทยครับที่อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเบียดเดินชนแล้วก็ได้จังหวะสับศอกซ้าย สั้นๆครับส่งล่างทางด้านเพชรวานร ลงไปฟังกรรมการนับไม่ถึง10แล้วก็โบกมือยุติการชกไปในยกที่3ครับ โอ้โหดูครับ ยังมึนยังงงอยู่เลยครับ นี่ครับพลาดจนได้ครับทางด้านเพชรวานร น่าเสียดายครับ ยังงงอยู่เลยครับแบบนี้ยังไม่ฟื้นเลยครับ ยังเมาอยู่เล็กน้อยครับทางด้านเพชรวานร ประมาณนี้ครับ